สวัสดีครับจากช่องโรงสีขายหมูนะครับผม วันนี้นะครับเราจะมา ทำความสะอาดนะครับคอมพิวเตอร์นะครับผม เป็นเครื่องนี้นะครับนี่ครับ ที่อยู่ในโรงสีนะครับ นี่ครับเป็นคอมพิวเตอร์ หน้าจอโน้ตบุ๊กนะครับผมแต่ว่า เคสเป็นเคสไม้นะครับผมส่วนตัวนี้เป็น ทำมาจากฝาตู้กับข้าวนะครับผม นี่ครับเดี๋ยวเรามาทำความสะอาดกันนะครับ อันดับแรกครับเราจะถอดชุดนี้ออกก่อนนะครับ เดี๋ยวดูก่อนครับว่าสายอะไรเป็นสายอะไรนะครับผม อันนี้เป็นเมาส์นะครับผมนี่ตัวนี้กันหนูนะครับ กันหนูเข้าไปทำรังนะครับผม ตัวนี้เป็นสายเมาส์นะครับ เสียบมาจากด้านในนะครับผมตัวนี้ถอดออก ส่วนตัวนี้เป็น กระจกถอดออกไปก่อนนะครับ นี่ครับ ฝาตู้กับข้าวนะครับ นี่ครับมาดูสภาพเครื่องนะครับผมดูครับ ไปดูภายในนะครับ นี่ครับภายในมันนะครับ256 จิกนะครับผม SSD นะครับผม ถือว่าเป็น ก็แรงอยู่เหมือนกันนะครับ นี่ครับเมนบอร์ด ASUS นะครับผม ส่วน supply เป็นชุดนี้นะครับเปลือยนะครับ supply นี่เลี้ยง จอโน้ตบุ๊กด้วยนะครับผม เป็นจอแปลงนะครับ นี่ครับเริ่มเลยนะครับ ค่อยๆไล่ไปนะครับผม นี่ครับสภาพครับ โอ้โห สุดยอดครับนี่เป็น คีย์บอร์ดนี่เป็นหน้าจอของ โน้ตบุ๊กนะครับผม หน้าจอของโน้ตบุ๊กเอามาดัดแปลงนะครับใส่ Acer นะครับผม นี่ครับ นี่ด้านบนนะครับผมฝุ่นเหมือนกันครับ ตัวนี้เป็นปุ่มเปิดปิดนะครับผมนี่ครับ ไม่ใช่เป็นออดหน้าบ้านนะครับ โอเคครับเดี๋ยวมาเช็ดหน้าจอนะครับผม ปื๊บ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 เดี๋ยวใส่น้ำขัดนะครับผม เดี๋ยวเราเช็ดพอประมาณครับเดี๋ยวเราไปขัดด้านนอกอีกรอบนึงนะครับผม มาดูความสวยงามของมันอีกรอบนึงนะครับ มันจะ ประมาณไหนนะครับ สุดยอดสวยงาม นี่ครับเดี๋ยวเราใช้แปรงสีฟันนะครับ ใส่กับน้ำยานิดหน่อยนะครับผม ขัดไปเลยครับ เดี๋ยวไปเอาน้ำยาเช็ดกระจกมานะครับ โอเคครับฉีดไปเลยครับ นี่ครับ โอ้โห เปียกชุ่มๆไปเลยครับ ตัวนี้เป็นจอโน้ตบุ๊กนะครับของ Acer นะครับผม เมนบอร์ดมันเสียนะครับ ภาคจ่ายไฟน็อกนะครับผม เล่นเกมหนักไปหน่อยนะครับ ภาค supply ช็อตนะครับผม ไล่วงจรหาไม่เจอครับเรียบร้อยครับพังครับ พอถอดออกแล้วแกะไปแกะมาอะไหล่หายนะครับ เลย เรียบร้อยครับซ่อมไม่ได้ แกะไว้นานไปหน่อยนะครับผม รออะไรไปรอไปรอมา อะไรหายก่อนนะครับ ปรากฏว่าเรียบร้อยครับก็เลยกลายเป็นแต่จอ เอามา modify เอานะครับผม น้ำยาขัดไม่ work นะครับเราใช้น้ำยาเคลือบเงาไปเลยครับ นี่ครับน้ำยาเคลือบเงาของรถยนต์ไปเลยนะครับ จัดไปครับนี่ครับ ขัดไปลื่นๆ ตัดไม้ไปเลยนะครับ ดูสิครับว่าจะยังเปิดติดหรือเปล่านะครับ เราไม่ได้ใช้งานมานานพอสมควรครับผม เดี๋ยวมาดูก่อนครับว่ามีกี่ Windows นะครับผม ตัวนี้ก็ เช็ดกระจกนะครับ เป็นกระจกตู้กับข้าวนะครับผม หัวคนไทยครับผม เขามีแต่เคสตู้ปลานะครับผมของผมเคสตู้กับข้าวนะครับผม สุดยอดไหมครับ ใช้ฝาตู้กับข้าวนี่แหละครับนี่ครับ ฝาตู้กับข้าวอย่างดีครับ มีประโยชน์นะครับฝาตู้กับข้าว ตอนนี้กำลังหาอยู่เหมือนกันครับจะประกอบคอมอีกนะครับผม แต่เพียงแต่ว่าเรายังไม่มีฝาตู้กับข้าวนะครับ นี่ครับ ขัดไปเรื่อยครับ ฝุ่นมันเยอะ ยังไม่ใสเท่าไหร่นะครับผม พอประมาณครับโอเคครับ ก็ดีกว่าเดิมนะครับผม นี่ ไปก็ขัดหน้าจอนะครับผม อย่ากดแรงนะครับเดี๋ยวจอแตก พอประมาณก็พอนะครับพอเป็นจอโน้ตบุ๊กนะครับบอบบางนะครับ ใส่บอร์ดแปลงเอานะครับผม ก็ ไม่ยากครับดูเบอร์ หลังจอนะครับแล้วก็สั่งบอร์ด สั่งในออนไลน์นะครับก็ได้เหมือนกันนะครับ มาต่อไปลอง เปิดคอมพิวเตอร์นะครับผม เสียบปลั๊กครับ ครับเดี๋ยวมาลองดูกันนะครับเปิดเครื่องครับผม เปิดเครื่อง ปึ๊บเปิดสวิตช์ก่อนนะครับผมขออภัยครับ นี่ครับเปิดสวิตช์เปิดเครื่องครับผม ดูครับว่าติดหรือเปล่าครับ แต่พัดลมเสียงดัง no signal นะครับผมเดี๋ยวรอสักครู่นะครับ อ้าว อ๋อติดแล้วนะครับผม นี่ครับ Windows นะครับ เข้ามาแล้วครับ มี2 Windows นะครับนี่ครับ Windows 8 กับ Windows 10 สุดยอดไหมครับ ปึ๊บนี่ครับผมเดี๋ยวให้ดูด้านหลังนะครับเข้า Windows 10 นะครับตัวนี้ เป็น Windows 10 นะครับผม ส่วนตัวนี้เป็น Windows 8 นะครับนี่ครับที่ต่อเพิ่มมา SSD อีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้อย่าไปจับนะครับไฟดูดนะครับผมเป็นภาค supply นะครับ ของพัดลมตัวนี้ดังนะครับผม ตัวนี้ดัง ตัวนี้เป่ามานี้นะครับเป่ามา2ตัวนะครับตัวนี้ก็เป่านะครับแล้วตัวนี้ดูดออกนะครับผมฝั่งนี้จะดูดออก นี่ครับ มาแล้วครับ Windows นะครับ ชาร์จนิดนึงครับตามสเปคนะครับผม ใช้ได้ครับ อ้าวอ๋อมี Wi-Fi ด้วยนะครับ นี่ครับ Wi-Fi ติดแล้วนะครับ เล่นเกมได้นะครับผม ไม่ธรรมดานะครับ Valorant นะครับ โอ้ตัวนี้ Valorant ผมไม่ได้เล่นนานแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าโดนบล็อกแล้วหรือเปล่านะครับผม Valorant แต่ใส่จอโน้ตบุ๊กมันสวยนะครับผม ความละเอียดมันสูงนะครับ นี่ภาพก็เหมือนจอโน้ตบุ๊กนะครับผมเพียงแต่ว่าเป็นบอร์ด PC นะครับ สเปคเป็น i5 นะครับ 760 นะครับ เป็นตัวเก่านะครับ i5 760 2.8 GHz นะครับ เดี๋ยวเปิดการ์ดจอนะครับ เปิดเช็คการ์ดจอได้นะครับ ตัวนี้ไม่ธรรมดานะครับ โอ้ อัปเดตดีครับอ๋อเดี๋ยวค่อยอัพ นี่ครับ 4 core 4 thread นะครับผม i5 760 แรม2 จิก2ตัวนะครับผม โอ้ เดี๋ยวอัปเกรดนะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนใหม่ แรมน้อยไปหน่อยนะครับผม เล่นเกมไม่สนุกนะครับ ดูอ้อ XMP ใช่ครับ มันน้อยไปหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมเพิ่มนะครับ เพิ่มเป็น8จิก นี่ครับ การ์ดจอ R5 340 นะครับ การ์ดจอ นี่แรงไหมครับ เดี๋ยวลองดู อ๋อ เล็กไปหน่อยนะครับ เดี๋ยว เอาเท่าไหร่ดีครับ เอาสัก200นี่200ใหญ่ๆไปเลยนะครับ นี่ครับ เช็คความร้อน CPU นะครับ ได้หมดนะครับ ลองเปิด ของเกมผมอาจจะยังไม่ได้ลงนะครับผม ก็จะประมาณนี้ครับ ใช้ได้นะครับ เดี๋ยวขอปิดฝาหลังก่อนนะครับ ฝาหลังเราก็ไม่ยากครับ น็อต2ตัวนะครับผม ฝาตู้กับข้าว ไม่สงวนลิขสิทธิ์นะครับ นี่ครับผมฝาตู้กับข้าวของเรานะครับ ใส่เข้าไปเลยครับ นี่ครับผม โอ้โห เรียบร้อยครับ สวยงามไหมครับ นี่ครับก็โอเคครับ คอมพิวเตอร์นะครับผมนี่ PC and จอโน้ตบุ๊กนะครับผม ลูกผสมนะครับ นี่ครับ นี่เป็นด้านหลังนะครับผมตู้ปลานะครับ แต่นี่ไม่ใช่ตู้ปลาครับ เป็นตู้กับข้าวนะครับผม สวยงามครับ ใช้งานได้ยังใช้งานได้อยู่นะครับ ปัดฝุ่นนิดหน่อยเองนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ